ทุกคนคะ กติกาที่ต้องปฏิบัตินะคะ งดใช้เสียงดังทุกชนิดหลัง3 ทุ่มนะคะ ที่นี้ก็เป็นจุดที่กางเต็นท์กันนะคะ เห็นไหมคะ ยังมีคนมาพัก แต่น้องดาวมาถึงประมาณ9 โมงกว่านะคะ มันก็เลยไม่เหมาะไม่มีเห็นหมอกค่ะ สวัสดีเจ้าตามดาวมา channel นะเจ้า วันนี้น้องดาวพาทุกคนมาตีดอยสะโง้นะคะ เดี๋ยวน้องดาวมาที่จุดชมวิวดอยสะโง้ค่ะ ตามน้องดาวมาเลยนะคะ จะพาไปดูรอบๆค่ะ ทุกคนคะตรงนั้นก็เป็นจุดกางเต็นท์นะคะ ยังมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดอยตรงนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ หมูกระทะนะคะ ชุด500 บาทนะคะทุกคน แพนไปตรงนู้นนะคะ จะนอนแบบเป็นเต็นท์หรือว่าเป็นบ้านเป็นหลังเป็นหลังก็ได้นะคะข้างบน มีร้านกาแฟร้านอาหารร้านเครื่องดื่มอะไรเยอะแยะเลยค่ะ เข้าทางนี้ ทุกคนคะเดี๋ยวเราน้องดาวจะพาทุกคนไปที่ จุดชมวิว3ประเทศนะคะ มีพม่าไทยลาวค่ะ ตอนนี้น้องดาวกำลังจะไปที่จุดชมวิว3ประเทศนะคะ ทุกคนมีบ้านเป็นหลังเป็นหลังด้วยนะ แต่น้องดาวไม่รู้ว่า หลังเท่าไหร่คืนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าน้องดาวมีโอกาสน้องดาวจะ มากางเต็นท์ที่นี่หรือว่ามาพักที่นี่ค่ะ นี่ก็ดอก เก๊กฮวยทุกคน สวยมากเลยนะ นี่หลังสีชมพู ทุกคนพื้นมันจะเป็น ไม้ไผ่อะค่ะเวลาเราเดินมันจะเสียงดังหน่อยนะคะ ถ้าใครอยากจะมาสัมผัสอากาศหนาวก็ เชิญมาที่ดอยสะโง้ได้เลยนะคะ อากาศตอนนี้กำลังฟินเลยนะทุกคน น้องดาวมาถึงที่ ชมวิว3ประเทศแล้วนะคะ ไทยลาวพม่า เมียงมานะคะไม่ใช่ประเทศพม่า ดอยสะโง้ ไทยแลนด์ลาวส์ เมียงมา เห็นไหมทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นลาวหรือเปล่าคะ แล้วฝั่งนี้จะเป็นเมียงมา นี่ก็ประเทศไทย เห็นไหมคะ สวยมากเลยนะคะ มาถึงข้างบนแล้วก็เราสามารถดูได้ทั้ง3ประเทศเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นที่พัก เป็นกางเต็นท์อะไรเงี้ยค่ะ นี่ทางที่น้องดาวมา ตรงนี้ก็ที่กางเต็นท์เหมือนกันค่ะ ทุกคนคะนี่คือ ประวัติ ของดอยสะโง้นะคะหรือว่าเรียกว่าดอยช้างงูนะคะทุกคน ตั้งอยู่ที่บ้านดอยสะโง้ตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ อันนี้คือประวัติของที่นี่นะคะ มาอ่านประวัติไปพร้อมกันเลยค่ะทุกคน ทุกคนถ้าเราลงมาข้างล่างมันจะมีร้านกาแฟเยอะแยะเลยค่ะ ฮักเฮานะเจ้า ฮักเฮาฮักโฮมดอยสะโง้ร้านกาแฟเยอะๆเลยนะคะ ที่นี่ก็ชะโง้วิวคอฟฟี่เยอะเลยค่ะ ทุกคนที่นี่เขาจำหน่ายต้นเก๊กฮวยด้วยนะคะ กระถางละ30 บาท ที่นี่ร้านกาแฟเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็ร้านกาแฟ ดอยสะโง้วิว ตรงนี้นะคะสะพาน ถ้าตอนเช้าๆเราตื่นเช้าๆใช่ไหม เรามาชมหมอกขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ยาวมาถึงตรงนี้เลย ทุกคนเห็นไหมคะ นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย เข้ามากางเต็นท์นอนกันนะคะ มารับบรรยากาศหนาวๆฟินๆ ตอนนี้เขาก็กำลังเก็บเต็นท์จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าตอนเช้าๆเรามานะ มาชมพระอาทิตย์ขึ้น มาดูหมอกสวยมากเลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้น้องดาวพาทุกคนมาที่จุดชมวิวดอยสะโง้นะคะ มาดูพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ชมหมอกค่ะ ที่นี่จะมีหลายรูปแบบในการพักนะคะ มีแบบบ้าน หรือว่ากางเต็นท์นะคะแล้วที่นี่บริการมีหมูกระทะชุดละ500นะคะ มีร้านกาแฟ มีร้านขนม มีของต่างๆเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มาดูที่นี่สามารถ มองดูถึง3ประเทศเลยนะคะ มีเมียงมา มีลาว แล้วก็มีประเทศไทยค่ะ น้องดาวหวังว่าน้องดาวจะทำคลิปออกมาได้ดี หรือว่าถ้าไม่ดีหรือยังไงทุกคนก็สามารถ ติได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดาวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ